อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ หกจุดแปด คณิตศาสตร์ ป สี่ เล่ม สอง บทที่ หก เศษส่วน เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ สิบเอ็ด อันนี้นะคะก็จะให้หาจำนวนที่แทนด้วยสี่เหลี่ยม ก็คือให้หาจำนวนที่หายไปนั่นเอง มาดูกันในข้อที่หนึ่งค่ะ เศษอะไรสักจำนวนหนึ่งส่วนด้วยห้าเท่ากับเศษยี่สิบส่วนยี่สิบห้า อ่ะ อันนี้เราก็จะเริ่มต้นจากเศษส่วนที่เราทราบก่อนก็คือเศษยี่สิบส่วนยี่สิบห้านะคะ แล้วเราก็มาดูว่าตัวส่วน ตัวส่วนคือจากห้าไปยี่สิบห้าหรือจากยี่สิบห้าไปห้าเนี่ย มัน มันลดลงเห็นไหม มันลดลง แปลว่าเราต้องหาเลขมาหาร หาเลขมาหารนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ส่วนห้า พอได้ส่วนห้าแล้วตัวเศษที่เป็นคำตอบมันก็จะมาเองนะคะ หารด้วยห้าทั้งเศษและส่วน อ่ะ มันก็จะได้อะไร มันก็จะได้เป็นเศษสี่ส่วนห้า แสดงว่าอะไร แสดงว่าสี่เหลี่ยมมีค่าเท่ากับสี่นั่นเอง ดังนั้นจำนวนที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมคือสี่อ่ะ ข้อต่อไปข้อที่สอง เศษสามสิบหกส่วนหกสิบสาม จากหกสิบสามแล้วไปเจ็ดก็แปลว่ามันลดลงใช่ไหม มันลดลงเราก็ต้องหาจำนวนมาหาร อ่ะ ทีนี้ก็ต้องดูว่าเจ็ดคูณอะไรถึงได้สามสิบหกล่ะ ก็จะหารด้วยจำนวนนั้นนั่นแหละ อ่ะ ไม่ใช่สี่ หกสิบสาม ไม่ใช่สามสิบหกเนาะ เจ็ดคูณอะไรถึงได้หกสิบสามก็คือคูณเก้าใช่ไหม แสดงว่าหกสิบสามก็ต้องหารด้วยเก้า สามสิบหกก็ต้องหารด้วยเก้าด้วย เก้าอะไรให้ได้สามสิบหกคือเก้าสี่สามสิบหก เก้าอะไรให้ได้หกสิบสามก็คือต้องเป็นเก้าเจ็ดหกสิบสาม แสดงว่าตัวเลขตัวเลขที่เอาไปแทนสี่เหลี่ยมก็คือเลขสี่ ดังนั้นจำนวนที่แทน ด้วย สี่เหลี่ยมคือ สี่ อ่ะ เรียบร้อยมาดูในข้อที่สาม เศษเจ็ดสิบส่วนอะไรสักอย่างหนึ่งเท่ากับเศษเจ็ดส่วนสิบห้า เราก็จะเริ่มจากเศษส่วนที่เราทราบทั้งเศษและส่วนคือเศษเจ็ดส่วนสิบห้า อ่ะ ทีนี้จากเจ็ดไปเจ็ดสิบ เห็นไหมว่ามันเพิ่มขึ้น เห็นไหมคะ ก็แปลว่าต้องหาเลขมาคูณเนาะ เจ็ดคูณอะไรให้ได้เจ็ดสิบ ก็คือคูณสิบ สิบห้าก็ต้องคูณสิบด้วย แสดงว่าจะได้เศษส่วนคือเศษเจ็ดสิบส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบ สี่เหลี่ยมก็คือจะมีค่าหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเอง ดังนั้นจำนวนที่แทน ด้วย สี่เหลี่ยมคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตอบหนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อไปข้อที่สี่ สี่เหลี่ยมส่วนด้วยเจ็ดสิบสองเท่ากับเศษห้าส่วนเก้า อันนี้เราก็จะคิดจาก เศษส่วนที่เราทราบทั้งเศษและส่วนก็คือเศษห้าส่วนเก้านั่นเอง อ่ะ ทีนี้จากเก้าไปเจ็ดสิบสองมันเพิ่มขึ้นใช่ไหม ก็แปลว่า นำไปคูณทั้งเศษและส่วน เก้าอะไรได้เจ็ดสิบสองก็คือเก้าแปด ก็คูณแปดทั้งเศษและส่วนเนาะ อ่ะ ทีนี้คูณเข้าไปเราก็จะได้เป็นเศษสี่สิบส่วนเจ็ดสิบสอง แสดงว่าสี่เหลี่ยมมีค่าเท่าไหร่ สี่สิบนั่นเอง ดังนั้น จำนวนที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมคือ สี่สิบ อ่ะ โอเค ต่อไปข้อที่ห้านะคะ เศษสิบหกส่วนสิบสองเท่ากับ เศษอะไรสักอย่างหนึ่งส่วนสาม ก็เริ่มจากเศษส่วนที่ทราบก็คือเศษสิบหกส่วนสิบสอง จากสิบสองไปสามมันลดลงแสดงว่าเราต้องนำตัวเลขมาหารทั้งเศษและส่วนนะคะ หารด้วยอะไร สามคูณอะไรให้ได้สิบสอง ก็สามคูณสี่ใช่ไหม แสดงว่าต้องหารด้วยสี่ทั้งเศษและส่วน อ่า ทีนี้พอเขียนลงไปแล้วเราก็หาเลย สี่อะไรให้ได้สิบหก ก็สี่ สี่ สิบหก สี่อะไรให้ได้สิบสอง ก็คือสี่ สาม สิบสอง สี่เหลี่ยมก็จะมีค่าเท่ากับสี่ดังนั้นจำนวนที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมคือสี่อ่าเรียบร้อยแล้วเราก็ไปกันในข้อสุดท้ายของหน้านี้เลยก็คือข้อที่หกนั่นเอง เศษห้าสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยสิบเท่ากับเศษห้าส่วนอะไรก็ไม่รู้ อ่า ทีนี้ก็มาดูกันเลย จากห้าสิบห้าไปห้ามันลดลง แสดงว่าต้องนำไปหารนะคะ ต้องนำไปหารทั้งเศษและส่วน อยากรู้ว่าหารด้วยอะไรก็มาดูว่าห้าคูณอะไรให้ได้ห้าสิบห้า ก็คือห้าคูณกับสิบเอ็ดได้ห้าสิบห้า ก็เขียนสิบเอ็ดลงไปทั้งเศษและส่วน แบบนี้ อ่ะ เราก็มาหาคำตอบเลย สิบเอ็ดอะไรให้ได้ห้าสิบห้าก็คือสิบเอ็ด ห้า ห้าสิบห้า สิบเอ็ดอะไรให้ได้หนึ่งร้อยสิบก็คือสิบเอ็ด สิบ ก็จะได้คำตอบนะคะว่าสี่เหลี่ยมมีค่าเท่ากับสิบนั่นเองดังนั้นจำนวนที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมคือสิบอ่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะในแบบฝึกหัดที่ หกจุดแปด เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ